ฝน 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 พี่น้อง ฝน ฝนตกยามแลง ฝนมาฟ้าส่ง ฝนลงตอนกลางคืน <laughs> เดือน 10 ก้อยพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ อยู่กลางท่ง แถวท่งโป่งพุ้นละล่ะ พากินข้าวกับปิ้งปลา ปลาลงลีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปยามลีเด้อ แต่ก่อนเนี่ยก็ใส่หม้อแบต หายามลียามไส้เนาะ ฝนตก <laughs> ลมพัดข้าวดอ หัวใจรอฟังข่าว คิดฮอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนนา ทุกคราแม้ยามปลาค่อน แต่พอเจ้าจร ปลาค่อนบ่เห็นกำแพง ตึง ติง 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 ตี ตี บัดนี้ บัดนี้ อ้ายอยากขอกล่าวกำทวนความจำจักหน่อย ฝากผู้สาวส่ำน้อย ผู้หายจ้อยตั้งแต่นาน เว้าคำหวานกับ <coughs> อ้ายบ่าว หามลมพัดเจ้ากลางฮวงเข้ากองสลอน น้ำเจนาปลาค่อน ปลาซิวซ้อนดิ้นดองดอง เอาสวิงคอยซ้อน มาหมกพร้อมอีตูนา จำหมกปลาสัญญาน้อง ว่าเฮาสองสิมั่นแก่น ฮักเป็นแฟนก็ไว้ มื้อใดพร้อมต้องแต่งกัน พอหลังจากมื้อนั้น เฮาก็ห่างนอกกันไป เหลือแต่สัญญาใจที่แซ่ในหัวใจซื่อ บัดหลายเดือนหลายมื้อ ฟังเขาลือน้องเป็นต่าง สังคมเมืองเปลี่ยนร่าง ใจคนตั้งก็เปลี่ยนตาม เสริมความงามตามแฟชั่น ตาหวานหวาน แอวกิ้วกิ้ว จมูกเสริมเติมแต่งคิ้ว มือ 10 นิ้วเจ้าใส่แหวน นั่งเคียงเสียยิ้มแป้น ในเก๋งแว่นติดฟิล์มดำ เคยสัญญาแสนคำ เจ้าบ่จำเบิดคุณค่า เขาพาเดี่ยวคาราโอเกะ ลืมเถียงนาเซที่เฮาเคยเว้าวอน <coughs> ลมหนาวมาน้ำขอดนาปลาค่อน ลืมแสงนีออนบ่หำฮ้อนฮักเฮา อ้ายนั่งเหงาบนคันแทนาเขียว มองเห็นปลาซิวบินเดวเดวแดดเผา ดังสัญญาอ้ายโดนฆ่ากับความเหงา เพราะถูกผู้สาวแฟนเก่าเพิ่นกันตรอน ก่อนสายลมทวงสัญญาปลาค่อน เปียแสงนีออนเฝ้ากลับคอนเด้อนาง เปียแสงนีออนเฝ้ากลับคอนเด้อนาง หล่าเอ้ย มาแข่งฝนนำอ้ายเด้อ แข่งฝนนำอ้ายจ่อยเด้อ ฝนมาฟ้าส่งพี่น้องเอ้ย ฝนลง ฝนลง เปียกเอเล่แล้ว อ้าย